สวัสดีค่ะ พบกับโบป้ายแดงนะคะ แล้ววันนี้โบจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับรถยนต์สไตล์หรู VIP กันค่ะ ของทาง Toyota นั่นเอง นั่นคือนั่น Majesty ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นราคาอยู่ที่ 2,199,000 บาทค่ะ และสีที่โชว์อยู่ณขณะนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ เดี๋ยวเรามาชมออปชันของรถกันบ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าแบบ LED พร้อมระบบ ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ LED เช่นเดียวกันค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมค่ะ ดูหรูหราสวยงามมากเลยนะคะ ถัดมาที่ตรงเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบ common rail ค่ะ แล้วก็หัวฉีดเขาเป็นแบบ direct injection นะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถบ้างดีกว่านะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากเลย ล้อนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแบบสี two-tone ค่ะ ขอบ 17 นะคะ มาพร้อมกับขนาดยาง 235/60 นะคะ R17 ค่ะ และระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบ เบรก ABS ค่ะ ป้องกันล้อล็อกนะคะ แล้วก็ระบบ BA ค่ะ เสริมแรงเบรก ระบบ VSC นะคะ ควบคุมการทรงตัวและ TRC นะคะ ป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ แล้วก็ระบบช่วยขึ้นลงทางลาดชันนะคะ HAC นั่นเองนะคะ และตัวนี้นะคะยังมีกระจกมองข้างนะคะ ที่เป็น โครเมียมค่ะ พร้อมไฟเลี้ยว ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ และด้านกระจกนี้นะคะ ยังมีเซ็นเซอร์มุมอับนะคะ ชื่อว่า Blind Spot Monitor ค่ะ กันมุมอับสายตาค่ะ ถังน้ำมันของรถ Majesty รุ่นแกรนนะคะ ก็จะบรรจุน้ำมันได้ถึง 70 ลิตรค่ะ และรองรับน้ำมัน B20 เรียบร้อยแล้วนะคะ มาที่ด้านท้ายของตัวรถบ้างดีกว่านะคะ ด้านท้ายของเขาก็จะเป็นไฟ LED ค่ะ พร้อม Light Guiding พร้อม Light Guiding ด้วยนะคะ ดูสวยงามมากแล้วก็ดูปลอดภัยค่ะในเวลาที่คุณลูกค้าขับขี่ตอนกลางคืนนะคะตัวนี้กระจกแผ่นหลังเขาเนี่ยจะมาพร้อมระบบไล่ฝ้านะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย ค่ะ อีกอันนึงนะคะก็จะมีตัวกล้องนะคะ back camera กล้องถอยหลังของเรานั่นเองนะคะ เพื่อ safety คุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวเรามาชมภายในกันดีกว่านะคะ ว่ามีความหรูหรายังไงนะคะ ตามมาเลย ภายในก็นั่งสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ดูหรูหราเหมาะกับสไตล์ VIP สีของภายในนะคะ เขามีให้เลือกอยู่ 2 สีนะคะ เป็นสีเบจแล้วก็สีดำค่ะ แล้วก็ประตูนะคะ บานสไลด์ทั้งสองฝั่งเลย ปิดจ้ะปิด เดี๋ยวเราไปชมนะคะ คอนโซลด้านหน้ากันดีกว่าของผู้ขับขี่ว่าออปชันของเขาเป็นแบบไหนค่ะ ค่ะ ด้านในนะคะของผู้ขับขี่นะคะ พวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังพร้อมกับ multifunction ปุ่มปรับนะคะ ในส่วนของหน้าจอกับหน้าจอ DVD สัมผัสกับหน้าจอ MID ค่ะ แล้วก็มาตรวัดเรืองแสงออปติกตอนนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผลการขับขี่ MID ค่ะ และกระจกมองหลังค่ะ กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะคะ ถัดมาที่ตัวหน้าจอ DVD กันบ้างดีกว่านะคะ เครื่องเล่น DVD และ CD พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะคะ รองรับบลูทูธค่ะ และระบบนำทาง Navigator ระบบ T-Connect Telematic นะคะ รุ่นท็อปนะคะ เราจะมีลำโพงทั้งหมดนะคะ 12 ตัวค่ะ และแผงควบคุมแอร์คันนี้นะคะ เป็นแบบดิจิตอลค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์มาที่แอร์นะคะ คุณลูกค้า แอร์เป็นแบบแอร์ nanoe ค่ะ สังเกตไอคอนนี้นะคะ ค่ะ แอร์เป็นแอร์ nanoe ค่ะ แอร์ nanoe นะคะ เขาจะให้ความชุ่มชื่นที่ผิวของเรา ส่วนเบาะคู่หน้านะคะของผู้นั่งโดยสารค่ะ ก็ยังมีระบบนวดหลังมาให้ด้วยนะคะ เพียงกดปุ่มนะคะ เบาะมันก็จะทำการนวดให้กับผู้นั่งด้านหลังเลยค่ะ เพียงกดปุ่มนี้นะคะ ระบบนวดก็จะทำงานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูระบบ Safety Sense ของคันนี้บ้างดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเชิญชมที่พวงมาลัยของรถยนต์เลยค่ะ คันนี้นะคะระบบ Safety Sense เขาก็จะมีเป็นพวก Pre-Crash Safety นะคะ ก็คือระบบ เตือน นะคะ การเตือนก่อนการชนนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ Pre-Crash Safety นะคะ ถัดมาที่ปุ่มตัวนี้นะคะจะเป็น LDA ค่ะ ก็คือระบบป้องกันการออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ Cruise Control ค่ะ Dynamic Radar Cruise Control นะคะ การล็อกการขับขี่ลดอาการเมื่อยล้าของผู้ขับขี่นะคะ ถัดมาที่ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นไฟแบบ Auto High Beam นะคะ แล้วก็พร้อมกับตัวกล้องมองรอบทิศทางนะคะ 360 องศานั่นเองนะคะ สามารถกดได้จากปุ่มตรงข้างๆ DVD ได้เลยนะคะ กดปุ๊บเราก็จะเห็นรถของเรานะคะ ทุกทิศทางเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ กับรถยนต์หรูคันนี้นะคะ ราคาเพียง 2,199,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ กับออปชันที่มีมากมายนะคะ ยังไงวันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย